ยุ้ย จีรนันท์ แจ้งข่าวเรื่องมีทายาทหลังรอ สี่ ปี อีกหนึ่งนักแสดงและนางเอกสาวมากความสามารถที่ใครหลายคนชื่นชอบ นั่นคือ ยุ้ย จีรนันท์ มโนแจ่ม ปัจจุบันอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สำเร็จการศึกษาจากคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาสื่อสารมวลชน ปัจจุบันคือคณะเทคโนโลยีการสื่อสารมวลชน เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง โดยการประกวด Dutchy Boy and Girl ปี สองพัน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้รับตำแหน่งเป็น Dutchy Girl ร่วมกับอู่นวพลภูวดล ในฐานะ Dutchy Boy อดีตนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์ช่องหลากสี ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ ทั้งนี้ทางด้านชีวิตรักเธอ เธอได้สมรสกับสามีนักแสดงหนุ่มทันธนากร โดยยังไม่มีทายาทด้วยกัน และล่าสุดออกมาเปิดใจเรื่องชีวิตและการมีทายาท โดยสาวยุ้ยเล่าว่า หลายคนตกใจคิดว่าจะลาออกจากวงการแล้ว จริงๆยังไม่ได้ลาออกตอนนี้ ขอเบรกแป๊บหนึ่ง ตั้งใจอยากจะมีน้องค่ะ คิดว่างานที่เราทำมันค่อนข้างเครียด ยุ้ยเป็นผู้หญิงที่ทำงานหนักมา ยี่สิบ กว่าปี ไม่เคยพักเลย ละครแต่ละเรื่องที่ได้รับหนักมาก ไม่ดราม่าก็ร้าย บูก็หนัก ร้องไห้ก็หนัก เคยคุยกับคุณหมอ ถ้ายังทำงานหนักแบบนี้ มีลูกไม่ได้แน่นอน จริงๆที่ตั้งใจเพราะอายุเยอะแล้วแหละ ถ้าช้ากว่านี้มีลูกไม่ได้แน่นอน ตั้งใจให้เวลากับเขาสักปีนี้เต็มๆ ว่าจะมีน้องธรรมชาติมาบ้างแล้วค่ะ แต่ยังไม่สำเร็จ แต่งงานมาสี่ปีเต็มแล้วค่ะ และเมื่อถ้าถามถึงการที่ฝังตัวอ่อน สาวยุ้ยตอบว่าถ้าสำเร็จนะคะ ต้นปีหน้าคุณหมอบอกไม่ต้องกังวล ล่าสุดไปตรวจมาโอเคแล้ว หลังจากนี้กระตุ้นให้แข็งแรงมากขึ้น ส่วนเรื่องเพศเธอตอบว่าตอนแรกยุ้ยอยากมีลูกสาว พี่แทนอยากมีลูกชาย ตกลงกันไม่ได้ เลยจะเป็นแฝดเลย ตอนนี้อะไรก็ได้หมดแล้วค่ะ ให้มีก่อน ยุ้ยตั้งใจฝากไข่ ต้องหยุดวิธีการธรรมชาติ พอปรึกษากันแล้ว ถ้าเราเลือกวิธีนั้นเลย อยากเลือกไข่หรือตัวอ่อนที่ดีที่สุด ก็เลยเลือกไปทางนั้น อย่างไรก็ดีทางเราเอาใจช่วย คุณยุ้ยและสามีให้ประสบความสำเร็จในเร็ววัน